รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึกสิบสองราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน อาจารย์
อะไรเล่า
มีศัตรูไหม
มี
หรอใคร
ศัตรูพี่เนี่ยอยู่ที่บ้าน เมื่อคืนเนี่ย จะฆ่ากันตายเลย
เฮ้ย
แค่ว่ากินน้ำส้มหรือไม่กินน้ำส้มแค่นี้ไม่รู้มันจะทะเลาะอะไรกันนักกันหนา
ภาษาผัวเมีย
อ๋อเหรอไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริง
ไม่ใช่ศัตรู
แล้วของน้องเรามีศัตรูไหม
มันก็มีอะนะ
ตา
แต่ไม่อยากจะพูดหรอก
เอออย่าพูด
เอาเป็นมองแทนก็แล้วกัน
ดี โอ้ยพี่เหรอเป็นศัตรูของน้องเหรอ
ดังตัวดี
อะไรละวะ
รอบกัดพี่อะเป็นมิตร
เรา ฮะอ๋อมิตรที่แปลว่าสหาย
มิจฉาชีพ เฮ้ย
นี่สายตาเราอาฆาตแค้นมากเลยนะสายตานี่เป็นอาวุธมากเลยเนี่ยแต่คนอื่นล่ะเขาจะใช้อวัยวะอะไรเป็นตัวทำลายศัตรู
อืม เฮ้ยอยากรู้อยากรู้
เออ เอาไปพบกับเขาสิบสองท่านสิบสองราศ
สิบสองราศี
ี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเหมือนกัน
ป้าจ๋าจ๋าป้ามีอาวุธอะไรไว้ต่อสู้กับศัตรู
เอ อ
อาวุธของป้าเฉียบคมมากค่ะ
นั่นคือ
นั่นก็คือ
ลาลิซาลาลิซาลาลิซามันก็ไปค่ะ
อ๋อเต้นไล่เต้นไล่
อ๋อ
ขอโทษนะข้างหลังพูดเบาๆแต่เจ็บ
อะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> พี่สมจิตอ่ะ
ผมนะฮะโอ้ถ้า
ครับ
หมัดเลย
เจอศัตรูนะฮะ
อ่า
ใช้ลิ้นอย่างเดียวก็ไปเลย
เฮ้ย ใช้ลิ้นทำอะไร
โดยเฉพาะเมียผมนี่ผมต้องใช้ลิ้นแล้วไปเลย
เอ้ย
คำพูด
อ๋อ
ลิ้นคำพูดจะพูดให้เจ็บก็ได้พูดให้ดีก็ได้อยู่ที่คำพูดของเราครับ
กระดกลิ้นเออ
อ๋อ
อาวุธของบอมคืออะไร
ผมพี่สมจิตมีลิ้นที่ดีใช่ไหมครับ
บอม จ้ะ
ครับ
ผมว่าลิ้นผมไม่แพ้พี่สมจิตนะครับ
เฮ้ย ในการพูด
ผมหมาย ผมหมายถึงว่าช่วงนี้ถ้าเกิดจะไล่ศัตรูเหรอครับเปิดมาแล้วฮัทเช่ใส่ผมว่าวิ่งหมดฮะ
เอ
อ๋อ
ตอนนี้
อ
เอ๊ะ
แล้วแจ็คกี้ล่ะจ๊ะ
เป็นน้องบองและน้องบองแล้วกันค่ะ
เอาน้องบองเสียบมาเลยนะ
เสียบเลยค่ะ เอาให้ช็อตตายไปเลย
เอ อครูอ้วนล่ะครับผม
ให้ผ่าน
มีอาวุธอะไรในตัวที่เอ่อไว้ทำลายคู่ต่อสู้
ของครูอ้วนเนี่ยเอาแค่เขาพูดไปเรื่อยๆศัตรูก็เหนื่อยตายแล้ว
หวยหวยหลับไปเอาแต่ถ้าสมมติจะพูดกันจริงๆเลยนะเคยมีโจรเข้ามาในบ้าน
เฮ้ย
เราไปจากมาจากข้างนอกนะ แล้วเราก็เข้าห้องน้ำพอเราเข้าไปปั๊บเนี่ยเราเห็นมีเงาดำๆของของกระจกที่มันเป็นช่วงในบริเวณอาบน้ำใช่ไหมเราก็ถอยหลังออกมาด้วยความรวดเร็วเลย โอเคเราสั้นๆก็แล้วกันสรุปแล้ว
โอ้โห ขอบคุณค่ะครู
ก็จะเข้าประเด็นประเด็นว่าประเด็นว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าเป็นโจรที่เข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วก็แอบอยู่ในห้องน้ำไงคะองตัว
และ และอาวุธของครูคือ
อาวุธของเราเนี่ยอาวุธคือใจ
อ้าว
ใจที่บอกว่าเราบอกว่าเข้ามาทำไมแต่หมายความว่าที่เราพูดกับเขาเนี่ยคือเรามีผู้ชายร่างใหญ่อยู่ข้างหลังเราแล้วนะ
อ๋อ
เข้าใจไหมที่จะรู้ได้ว่ามีการปราบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าคุณเข้ามาในบ้านเราได้ยังไงคุณมาแบบนี้เนี่ยคุณใจร้ายมากเลยคุณมาทางไหนคุณไปทางนั้นอยู่นี่เลยนะแล้วรู้ไหมมันมาจากทางไหน
ทางไหน
มันมาจากทางช่องหน้าต่างที่มันเป็นแบบบานบานพักไฟอ่ะแล้วเวลาเราไล่อยู่เนี่ย
กระทุ้ง
เขาให้ออกไปทางเดิมอ่ะ
โอ้โห
ซึ่งออกไปยากมากเลยแพรว
โอ้ไอ้โจรนี่จบหน่วยซิลมาแน่นอนเลย
เออ
แต่ว่าสิ่งที่อุ้นบอกว่าใจคืออะไรอุ้นให้เขาไปห้าร้อย
อ๋อ
นั่นน่ะโอ้โจรห้าร้อย
เพราะว่าเพราะว่าอุ้นรู้ได้ว่า
อ๋อที่มาของเขาว่าโจรห้าร้อย
โอ้โจรห้าร้อย
ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าโจรหรือเด็ก
บ้าบอ
ทุกวันนี้ ครูอ้วนก็เลยเลี้ยงโจรไว้เต็มบ้านไปหมดนะฮะเพราะว่าโจรเข้ามาโจรก็ไม่บอกต่อกันแล้วบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านหลังนี้ให้ห้าร้อย
เฮ้ยบ้านหลังนี้เว้ย ถ้าเข้ามาในห้องน้ำนะห้าร้อยถ้าเข้าไปห้องนอนจะได้พันหนึ่งเออโอ
อ๋อ้ อยากจะถามคนอื่นบ้างเนาะแต่หมดเวลาละครูเอาไปละ
ไม่ต้องแล้ว โอเค
ขอโทษค่ะพี่พูดยาวไปใช่ไหม
ไม่ยาวไม่ยาวโอเคโอเค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หมดเวลาบอกเลยเจอกันสัปดาห์หน้า
เรื่องราวมันเกี่ยวกับเรื่อง
ศัตรู
ศัตรูร้ายๆนี่แหละเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
มา ค่ะ ราศีใดในช่วงนี้มีชัยเหนือศัตรูไพลีพินาศ
หลีกไป แม่จะมาถอยไปค่ะขอทางแม่หน่อย หลีกไป แม่จะ
ลงตอบเลยค่ะ
ต้องเป็นราศีเมษครับ มณีนุชแน่นอนเลย
ทำไมทำไมความรู้สึกเออแพ้ภัยตัวเองไปเลยนะ
ใช่ใช่อาจจะโดนครูด่านิดหน่อย ทำทำงี้ได้ไงชั่วเลว
ใช่ใช่โดนโดนอบรมไปสามชั่วโมงนะวันนั้นอะ ใช่ไหมครูอบรมเขาไปสามชั่วโมง
ท่าท่าไอ้อย่างนี้แหละ
อ๋อแล้วก็ยืน
มันก็ยืนกำกุมกุมแล้วก็ฟังครูด่าอย่างเงี้ยเหรอ นี่ไงแพ้ภัยไหมล่ะ
คุณทราบไหมครับว่าตอนนี้โจรไปอยู่ที่ไหน
โจรอยู่ไหน
โจรไปบวชแล้วฮะโจรไปบวชแล้วฮะ
อ่าแล้วพี่มันตอบว่าราศี
ตุล
แจ็คกี้
ค่ะก็จากโหงวเฮ้งแล้วก็ออร่าที่อยู่กับน้องนะคะทำให้มองออกเลยว่าไพรีจะพินาศค่ะศัตรูจะพ่ายแพ้กับน้องนะคะทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้าศัตรูไม่ได้เข้ามากล้ำกลายเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ครู
ครูอ้วนครับ
สิ่งดีๆอย่างนี้ต้องดึงเข้าตัวเองนะคะ
ราศีเมษคือครูเอง
ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันดึงพาที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยตกลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคุณแม่ป่วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าคำว่าไพรีเนี่ยก็คือเป็นศัตรูใช่ไหมศัตรูนี่คืออาจจะเป็นเรื่องของอุปสรรคเป็นเรื่องของความเศร้าเป็นเรื่องของจิตตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอยากที่จะให้มันไปให้หมด
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ยังเห็นสดใสอยู่เลยครูลงรูป
ใช่ค่ะวันที่คุณแม่สดใสมากๆนี่เราโอ้โหดอกไม้เบ่งบานเลยพี่
สวยมากแม่ครูอ้วนนะอายุเก้าสิบเท่าไหร่แล้วครู
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบแล้วยังดูดีมากเขาดูแลตัวเองดีมากคุณแม่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
พิพลค่ะ
ครับผม
แล้วพิพลตอบว่าราศี กุม
อังตอน
คือดูออร่าเขารู้สึกว่า เขาเป็นนักมวยด้วยแหละก็ดู
อ้าว
ค่ะ
อ้าว
ก็เลยคิดว่า
ครูกับลูกศิษย์
คนก็รู้สึกว่าไม่น่าจะบานอะไรกับเขาแล้ว
อ่าแค่แค่คนเห็นว่าเป็นอองตวนก็ไม่กล้ากล้าไปสู้
เห็นสายตาเขาแล้วก็แพ้แล้วฮะ
แค่
แพ้ลอยหนึ่ง
ไม่ว่าสายตาไม่ว่าหมัดก็แพ้แล้วแล้วลำไยตอบว่าราศี เมษ
ครูอ้วนทำไมถึงเป็นเมษจ๊ะ
ก็เมื่อกี้ฟังจากที่ครูอ้วนเล่าเรื่องโจรขึ้นบ้านนะคะก็เลยคิดว่าครูอ้วนแบบมีวิธีจัดการกับศัตรูที่ไม่เหมือนใครดีค่ะแล้วก็น่าจะแบบว่ารับมือกับทุกอย่างได้ดีอะค่ะ
ครูอ้วนเคยไปพูดแบบนี้ให้กับเพื่อนของเขาแล้วเพื่อนของเขาก็จัดการกับโจรอย่างนี้ สามสิบแผลโจรเสียบ อ้วนเลยบอกว่าโจรจะไป
พี่สมจิตตอบว่าราศี เมษ
เฮ้ยครูอ้วนเยอะ
ครูอ้วนมาแรง
ก็อย่างที่ครูอ้วนเล่าถือว่าโชคดีนะที่โจรคนนั้นเขาไม่ทำอะไรครูอ้วน
อืม
ตอนนี้โจรมันมันมันเยอะมาก
ค่ะ
แม้แต่คนที่จมูกบี้ยังโดนข่มขืนเลยมันมันไม่ละเว้นกับคนทุกคน
แต่พี่ผัดไทยตอบว่าราศี กุมอองตวน
อองตวน
คิดว่าเป็นน้องค่ะเพราะว่าอองตวนเนี่ยยอมรับว่าบุคลิกเนี่ยเรียกแขก คือหมายถึงว่า
เรียก
บุคลิกก็เหมือนแบบหน้ามีเรื่องอ่ะ แต่สังเกตไหมว่าเวลาเขามีเรื่องอ่ะเรื่องมันมาลายหายไปทุกทีเหมือนเหมือนมันไม่ถึงตัวเขาอ่ะเหมือนมันมันจบไปด้วยในอากาศเองตลอดเวลาแล้วก็มีเพื่อนมีเพื่อนคนหนึ่งเกิดราศีกุมเนี่ยค่ะเป็นคนชวนให้เข้าใจผิดตัวเขาอ่ะเหมือนคนเข้าใจผิดเขาง่ายด้วยความที่เขาเป็นคนแบบไม่เอาเรื่องเอาราวคนไม่ต่อความอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าราศีนี้น่าจะเป็นราศีที่ไพรีพินาศ
ครับ
ค่ะ
แล้วบอมตอบว่าราศี เมษ
เมษครูอ้วน
เนี่ย ก็ถ้าสมมติแบบว่าบอมหันมาทางเนี้ยมันก็จะงงๆหน่อยอนุญาตให้หันไปทางนู้นได้
นี่ตะกี้ผมติดตรงหน้าอกอีบอมอย่างนี้เลย มีพยานนะบอม
หลายคนอยากรู้ว่าบอมกลับมาขอโทษ
เขาลงไปกราบหนูใช่เขาลงไปกราบ
ราศีที่ในช่วงนี้มีชัยเหนือศัตรูไพรีพินาศคือราศี
ถ้าไม่มีเจอเจ้ากรรมนายเวรเจออะไรเห็นผี
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน Property สบู่เบนเน็ตสูตร ซี แอนด์ อี โรงพยาบาลรามคำแหง กาแฟตราบิวติสลินพลัสดีทอซี่
ราศีใดในช่วงนี้มีชัยเหนือศัตรูไพรีพินาศ เมษ
เมษครูอ้วน
เนี่ย ก็ถ้าสมมติแบบว่าบอมหันมาทางเนี้ยมันก็จะงงๆหน่อยอนุญาตให้หันไปทางนู้นได้
ไม่เห็นตื่นเลยครับ บ้าบอ
ทำไมถึงตอบครูอ้วนคะ
เรื่องที่ครูอ้วนพูดมาก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับก็อยากจะนำมาปรับใช้ในชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวโจรขึ้นให้ตังค์มันห้าร้อยแล้วไม่เรียกตำรวจเนี่ยนะดี
ไม่ก็ลองปรับใช้ไงใช้ใจไงพี่รอบหน้าให้ห้าร้อยเดี๋ยวผมให้พันห้าเลยครับ
โอ้
แล้วก็บอกว่าอย่าทำอีก
แล้วแจ็คกี้ตอบว่าราศี เมษอ้วน
หนูก็คือก๊อปปี้ลุงลงค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าก่อนที่เราจะบอกโจทย์ไปครูอ้วนก็เหมือนแบบว่าเป็นดวงที่บอกมาว่าแบบต้องเลือกครูอ้วนนะอะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูคิดว่าสมมติว่ามีโจรเนี่ยอยู่ในห้องน้ำเหมือนครูอ้วนน่ะหนูจะทำไง
หนูก็จะวิ่งออกไปแล้วก็ให้โจรมันอยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ
เออก็ถูกนะ เราไปตั้งหลักมันนะเราไม่ควรอยู่ในบ้านเดียวกันกับโจร แล้วคิดว่าการ
ขึ้นบ้านเรานะเธอเราไม่ให้เงิน กลัวมา
เออ
อยากให้ทางรายการเอ่อพิจารณาเรื่องการจ่ายเงินนิดนึงได้ไหมคะ
ว่า
อยากให้หักเงินบอมอะค่ะเขาทำงานให้รายการแค่ครึ่งเดียวอะค่ะ
ที่เหลือเขาทำอะไร
ที่เหลือเขาไม่ตั้งใจเลยค่ะพี่ลิงมองแต่
ผมมองน้องนี่ผมมองน้องบองสีชมพูอะสวยมากเลยสีชมพูอะสวยมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองมองเขียว
เขียวเขียวผมพูด
เล่าเรื่องหลังเวทีได้ไหม
ได้
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
พีทเล่าเลยพีท
บอกแจ็คกี้ว่า นี่แจ็คกี้ผมติดตรงหน้าอกอีบอมอย่างนี้เลย
เล่าความเท็จเดี๋ยวผมปรับคุณล้านหนึ่งนะ
เอาเอามาละอ่ะมีพยานนะ มีพยานนะบอม
แต่พอถามว่าครูอ้วน
อ้วนผมติดนม
ครูอ้วนทำไงครับ
ทุกคนหันเบิร์นหน้าหนีหมดเลย
ยกเว้นคนเดียวที่มองอยู่คือลุงลง
มาถึงแพรวค่ะแล้วแพรวตอบว่าราศี
พิจิกนะครับพี่ผัดไทยเพราะ
เพราะว่าเขาดูแบบ มีศัตรูได้ตลอดเวลาแต่ไม่มีใครโกรธเขาเลย พี่ผัดไทยเขาจะแบบคุยเขาก็เหมือนทุกคนคิดว่าเขาเล่นคือเขาพูดอะไร
จริงๆเขาคิดร้ายต่อคนอื่นด้วย
เรารู้สึกว่าเขาแบบดูแบบดูแบบใจดีอะไรเงี้ยดูแบบไม่มีใครโกรธเขาเขาทำอะไรพูดอะไรอะไรเงี้ยหนูก็โกรธเขาไม่ลง
ฟังกับแกไม่รู้เรื่อง จะพูดอะไร
แต่แกเป็นคนดีจริงๆขนาดงานศพพ่อเพื่อนแกยังส่งหลีดไปแล้วก็เขียนว่าดีใจ
ดีดีดี
อ๋อนั่นชื่อเขา
ครับผมเพื่อนก็แค่โทรมาบอกดีใจเหรอที่พ่อตาย
แล้วเอาตัวตอบว่า
ครูอ้วนเฮ้ยครูอ้วนเยอะมาก
จริงๆถ้าใครได้คุยกับครูแล้วจะสัมผัสได้ถึงความเขาเรียกว่า positive energy ของเขาผมผมเชื่อว่าจริงๆ เทียบศัตรูเป็นปัญหาละกันเพราะว่า เขาคงไม่มีศัตรูหรอกแต่คิดเปรียบเทียบเป็นเป็นปัญหาแล้วรู้สึกว่าปัญหา ของเขาจะละลายไปด้วย ความคิดบวกเขาจะมีแต่มุมดีๆเวลาคุยเราจะรู้สึกว่าเออเออฟังแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้ปัญหาเราไม่ควรจะมองเป็นปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าปัญหานั้นจะละลายไปเอง
เพราะเราจะลืมปัญหาไงเราจะฟังเขาเราก็เลยงงว่าเอ๊ะ อะไรนะ ปัญหาเออเออลืมลืมปัญหาของเราไปเลย แล้วตอบว่าราศี
พฤษภ
ดีเจอ๋องเอง
หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับ ว่านอกจากอ๋องจะเพื่อนน้อยแล้ว ศัตรูก็ยังเยอะมากด้วย อันเนี้ย อ๋องขอความเห็นใจเลยละกันก็คืออยากจะเป่าประกาศศัตรูทุกคนว่าในช่วงเดือนนี้ อย่าเพิ่งทำอะไรอ๋องเพราะคุณจะแพ้ภัยตัวคุณเองนะ
นี่
ขอลองละกันใครที่เป็นศัตรูลองคิดให้ดี ลองกลับตัวกลับใจดูนะ อ๋องไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้นใช่อ๋องอาจจะเป็นคนตอแหลและหน้าหมั่นไส้ แต่ก็เป็นคนคิดดีทำดีนะคะ
คนอะไรวะด่าตัวเองด้วย
<laughs> หลายคนชอบบอกบอกว่าเหมือนมีความน่าเกรงขามอะไรแฝงอยู่เหมือนมีคนคอยมาช่วยเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้แคล้วคลาดจากแบบศัตรูอันตรายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเวลามันมันเข้มงวดต่อเรื่องงานของมันมันเป็นคนข้ามเคร่งนะเป็นคนแบบจะต้องอันนี้คิวไม่เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันด่าเลยอ่ะ
บางทีก็คือมีรังสีอำมหิตแผ่ออกไปโดยไม่รู้ตัวคนก็อาจจะกลัวได้
จบเรียบร้อยครับ
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีชัยเหนือศัตรูไพรีพินาศคือราศี
พฤษภ
ราศี ตุลครับ
ราศีที่ในช่วงนี้มีชัยเหนือศัตรูไพรีพินาศ ได้แก่ชาวราศีตุลถ้าพูดถึงคำว่าศัตรูเนี่ยมันเป็นคำเกลื่อนๆ อันหมายถึงคนนั้นเป็นปรปักษ์ไพรีพินาศเนี่ยแปลว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรกับศัตรูนะ เราต้องมีอหิงสาอโหสิมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นกุศลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในกรอบศีลธรรมกตัญญูไม่คิดโกรธตอบไม่คิดทำร้ายตอบ แต่ให้อภัยอโหสิกรรมจะเป็นตบะเดชะบารมีแก่ตน ทำให้ศัตรูแพ้ภัยเพราะฉะนั้นคนเกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในเวลานี้เนี่ย ดาวอริคือดาวพฤหัสบดีจรมาเป็นปฐุมเกณฑ์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนอยู่ไปสองเดือนโหราศาสตร์ได้กล่าวว่าพฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนา แปลว่าศัตรู นะนอกจากทำอะไรเราไม่ได้แล้วด้วยนะครับแล้วเราก็อย่าไปโต้ตอบกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นศัตรูหรือจะพยายามคิดว่าใครเป็นศัตรูใครมาขับรถปาดหน้าบ้างบีบแตรใส่บ้างนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดราศีตุลหรือราศีใดๆเนี่ยนิ่งเออเขาคงจะรีบนะ เขาคงจะมีปัญหาส่วนตัวคือเราอย่าอารมณ์ขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้ อันนี้คือเป็นความเหนือแล้วนะเหนือในสิ่งที่เราเรียกว่าเราวาง แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าราศีตุลหรือราศีอื่นในเวลานี้ต้องทำแบบนี้ แล้วมันจะเกิดตบะเดชะบารมีในยามนี้แค่ไอ้โรคระบาดโควิด สิบเก้า มันก็น่ากลัวพออยู่แล้วอย่าให้โลภะโทสะโมหะใดๆมาทำลายเรา ใครมาโกรธเราก็อย่าโกรธตอบให้อภัยอโหสิกรรม แล้วสุดท้ายแล้วมันจะมีชัยเหนือศัตรูเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีชัยเหนือศัตรูไพรีพินาศได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ
หลีกไป แม่จะมา ถอยไปค่ะขอทางแม่
ข้อนี้นะถือว่าเป็นข้อที่ดีเลยเนาะ
ข้อดีนะแล้วเมียผมนี่เป็นแฟนคลับเขานะเออเมียผมดีใจใหญ่เลยพี่นี่น้องแจ็คกี้กับน้องบองมาด้วย
หลายคนแบบว่าเอ้ยแจ็คกี้คือใครจริงๆแล้วแจ็คกี้เนี่ยอยู่วงการนานมากใช่ไหมเล่นละครด้วย
จริงๆอาชีพหลักเนี่ยเป็นนักแสดงค่ะอยู่ทางช่องสามเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อาชีพเสริมช่วงโควิดก็มีกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บจิบจิบจับจับ
ช่วงโควิดที่ทุกคนแห้งตายคาห้องแต่นางกับตุ้มนะจ๊ะมีงานเยอะมากช่วงนั้น
ใน ไอ จี ใน TikTok นี่คนตามเยอะมากเลยตอนนี้
คือฮานี่ก็นั่งดูอยู่แล้วก็แบบนั่งดูจนจบด้วยนะว่าแบบเออมันตลกดี
ลองยกตัวอย่างเวลาหนูทำไอ้คลิปตลกตลกของหนูกับน้องบองกันหนูลองทำสิ
จริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่แบบว่าเราไลฟ์สดคนเดียวแล้วเราเหนื่อยค่ะพี่ลิงแล้วก็คือเหมือนกับว่าแบบมันไม่มีจังหวะได้หายใจอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออแฟนคลับส่งอันนี้มาพอดีก็เลยเอามาช่วยกันพูดหน่อย
เออ
น้องบอง หิวจังเลย หิวมะ หิวมะ นั่นแหละแล้วก็จะเริ่มให้เขาเต้นเราก็เต้นอยู่ข้างๆเขา
อ๋อแล้ว
ไม่คือจริตการคุยไงมันก็ต้องเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
แกไม่ต้องจัดจริตตามฉัน แล้วหลายคนที่แบบว่าเออฟังแจ็คกี้ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์เนี่ยหลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดจากแบบว่าความเชื่อของเราว่ามันละครเรื่องแรก
เขาเล่นเป็นนางเอกนะเขาเป็นนางเอกนะ
แล้วมีผู้กำกับมาขอโทษ
อ๋อใช่ค่ะใช่เขาลงไปกราบหนูใช่เขาลงไปกราบ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเพราะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าทำให้หลังจากนั้นอ่ะไม่ว่าเล่นละครกี่เรื่องอ่ะ
ไม่ปังปู
มันไม่ปังปูแล้วก็มีไม่ได้ on air
มีไม่ได้ on air ด้วยนะ
ใช่
ไม่ไม่ที่ผู้กำกับไปขอโทษอะไรเขาทำอะไรกับเรา
เอาง่ายคือเขาทำงานไม่เต็มที่
เขาไม่ได้
เขาก็เลยมาขอโทษ
เขาก็เลยมาขอโทษเราว่าแบบนางเอกเรื่องแรกแทนที่ควรจะทำให้เขาทำให้เราได้ดีอ่ะเขาก็แบบ
เขาเขารู้สึกผิดจริงๆ
เขารู้สึกผิดใช่เขาก็เลยแบบจะมากราบขอโทษเรา
แล้วเราอภัยเขาไหม
คือหนูไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้ว
แต่วันนี้ใจเราอาจจะสบายแล้วก็เรียกว่าฉันไม่ได้สนใจใครเลยฉันสนใจแค่น้องบองกับมีความสุขในการเล่นเขาเรียกมันก็กลับมานะจังหวะของชีวิตมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วยังจะมีละครกับทางช่องสามอีกไหมคะ
มีค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างคะตอนนี้
เออตอนนี้น่าจะมีเกมล่าทรชนที่ถ่ายจบไปแล้วนะคะน่าจะได้ on air กันตายปลายปีนี้แหละพี่แต้วณฐพรพี่หมากปริญคุณท็อปแล้วก็คุณตูน
แล้วหนูเล่นเป็นตัวร้ายหรือตัวดี
ผู้หญิงแบบหากินค่ะ
ต้องต้องแสดงยังไงผู้หญิงหากิน
ผู้หญิงหากินก็จะแบบชอบแบบเดินเข้าไปหาเสี่ยคล้องแบบ
เฮ้ยลองมาแสดงให้ดูหน่อยสิ
ดูกล้องดูแววตาบอมบอมหันมามองทางพี่
เอาถ้างั้นบอมมาเป็นพระเอก
เสี่ย
แต่ละอย่างนะพี่นะ
พุ่มกับจัดเลยจัด
เสี่ย
เออ
เมานิดนิด
เออ
พอรู้ตัวสถานที่อโคจรนี้เรามาบ่อยเหมือนเหมือนเราเป็น เราอะเรามาที่นี่บ่อย ผู้กำกับต้องบีบให้เข้าใจ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเล่นไม่อิน
อืม
อันนั้นเป็นแม่เล้า
เฮ้ยวันนี้มีอะไรบ้าง
มาอีกแล้วนะเราอะ
เออวันนี้มีของดีปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวของดีเนี่ยอันนี้ถามจากจิตใต้สำนึก
บอกไงพี่บีบมาบีบมาบีบมาเนี่ย
โอ้ยเพิ่งมาใหม่เลยนี่จะบอกว่าเด็ดสุดเลยพ่อคุณงานทำงานทำงานให้มันรู้เรื่องหน่อยเรานะ
ผู้ชายจะชอบถ้าเราต่อต้านผู้ชายจะชอบถ้าเราต่อต้านโอ๊ยจะดีเหรอคะโอ๊ยไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกเลย
ถ้าอย่างนั้นไม่ชอบอย่างนี้มีครับผมน้องมาใหม่
น้องมาใหม่อีกคนหนึ่ง
วันนี้
ไม่ถูกใจไม่ถูกใจคนนี้
อันนี้ไม่เคยเลย
ให้เล่นให้เล่นเป็นอะไรคะ
ผู้หญิงหากินสิครับ
นับให้หน่อยค่ะ
ห้าสี่สามสอง action
อ๋อหิวจังเลยอ่ะอ๋อหิวจังเลยอ่ะมีอะไร
คุณเล่นอะไรฮะคุณเล่นอะไรฮะ
ผู้หญิงหา
ผู้หญิงหากินไม่หิวได้หากินได้
ได้รอดรอด
โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ
ก็โตจริงทักษะเขามีอยู่แล้วแต่จังหวะเท่านั้นเองตอนนี้มันถึงจังหวะของหนูแล้วแค่นั้นเองนะครับผมเอาละวันนี้นะฮะน้องแจ็คกี้มากับน้องบองก็ต้องรับสิ่งดีๆเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เอ ไอ เอส มอบซิมเบอร์มงคล เอ ไอ เอส Lucky Number คัดสรรโดยตัวจริงด้านศาสตร์เบอร์มงคลมาเพื่อรายการศึก สิบสอง ราศีเท่านั้นครับ ถือไว้ให้ก่อนนะครับมอบให้ด้วยนะครับ
ได้เบอร์ดีๆแบบนี้ไปแล้วนะคะต้องรีบเปิดใช้ค่ะจะได้หนุนดวงนะคะให้ดังยิ่งๆขึ้นไปอีก
ครับผมอ้าวมีใครตอบถูกนะฮะข้อนี้
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกหนึ่งคนค่ะนั่นก็คือพี่มัม
นี่ ถูกคนเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าใครจะตีตื้นขึ้นมานะครับไปจับธงแข่งกับพี่มัมหรือพี่มัมจะได้ไปคนเดียวสักครู่ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะบางอย่างเราทำอะไรไปเราไปเหยียบเท้าใครเราไม่รู้ตัวการที่เราได้ดวงนี้มาหรือว่าได้ได้ได้ข้อนี้มามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปเองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็ศัตรูที่มีมาทั้งหมดก็แพ้ภัยตัวเองแต่ทางที่ดีก็คือไม่มีศัตรูจะดีกว่าค่ะ
ราศีใดในช่วงนี้จะเจอคู่กรรมตามรังควาน
ทำให้เราสูญเสียเงินสูญเสียทองสูญเสียคนรักสูญเสียชีวิต
ระยะเนี้ยสังเกตว่ามันจะมีผู้ชายเก่าๆโทรมาหาซึ่งแล้วเลิกกันไปแบบไม่ดีด้วยมันถือว่าเขาเป็นคู่กรรม
ที่ผ่านมาคนใกล้ตัวตายเยอะมาก
เรื่องพี่สาวเสียด้วยอันนี้ทางเราขอแสดงความเสียใจด้วย
ครับ